กำลังจะทีมงาน ของคาสิโนวาเป็นอ่าวแดงด้วยเด้อหลังจากโกแกแล้วเป็น นครอินฟ้านะครับยังจะว่ากันไปท่านจำกันน้ำได้เลขเดียวนี่แหละนะครับ
หลังจากกองคาแล้วก็เป็นทีมงานอ่าวแดง โอเคแล้วเป็นทีมงานของนครอินฟ้า
แต่ราคาสร้างแต่บ่เป่า ไปปลูกจังไหนบัดนี้ เขาไปขายราคาสร้าง มึงเฮ็ดหยังซั่น บ่บอกแม่เลยว่าผู้ใดจักบาท มันบ่รู้มันทันได้อะไรอยู่ราคาขึ้นมันบ่กล้าอะไรอยู่บัด
ยังละพอ
มีอะไรลงไฟเลยด้วยกันเด้อเพราะว่ามาแจ้งแล้วนะครับ พี่น้องวางก็ได้ครับรอบนอก เรียนขอต่อสายไฟไปที่ทีมงานกองคาสโนวา ตามนั้นนะครับตามที่แจ้งทางถึงเวลา เอาแดง ออกมาเลยครับ ไปเรียกลงปล่อยนะครับอธิษฐานทางโกแกขยับไปทาง บลอดเลยเด้อนายอย่าบอกเบิ้งนะครับ รอไม่ได้นะครับแจ้งแล้วว่า แจ้งแล้วจุดได้รอดมาท่าน ให้โอกาสพี่น้องพอสมควรแล้วนะครับ น่าจะเรียบร้อย พี่เลี้ยงสตสายไฟกับตอนสุดท้าย ถอยหลังลงจากฐาน บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าฐานเอาเลยนะกล้องเด้อ เอาเลยนะกล้อง ขึ้นสูงสูง ลงใกล้ๆได้หลายๆทีมงานก้องคลาสโนว่า จบ โชคดี
3 2 1ไป
ราคาเขาบอกอันนี้แล้วเขาน้ำพุเฮากับว่าตั้งใน3 โมง30 เบาเบา
ไปได้ดีมากๆนะครับ
โอ้ วันเรียนครับเห็นเนาะ
ปล่อยแห้งคัก
ปล่อยสิละแม่ใส่ให้มันใส่ท่าทางมันหลดปล่อยให้มันไป ดำผูก เออ ถ้าดำแบบนี้ก็บ่ไว้ใจเด้อนี่
เงินเขาบอกได้
ลมโตนิดๆลางกับลูก
แม่นบ่ล่ะ
สอง
โอ้ยเปิด
ติดแล้วติดแล้วติดแล้ว
เปิดเออ
โอ้
มันสิมาสิมันสิได้หลายเลย
คนไรบอกไป
สมควรเสียเวลาเขาละอาทินี้
มามันประกาศ
มันรอเวลา
ว่ามันบ่แม่นมันนั่งนี่นะ
โอ้ยวางได้ดีมาก
ต้นไม้อีกเลยเว้ย
โอ้ยบ่ได้ทุกคืน
ได้มีดอกแม่มันสิ ว่าเลยแล้วสิเป็นไรมันบ่ได้ราคาสาวแล้วก็บ่ได้
บ่แม่นข่อยว่าบางมันบ่แม่นของคัสโนมาเป็นป่ามันจะเป็นบ่บางนี่ละก็มันเป็นป่า
เขาแถวรถครับ
ๆมันคิดตลอดนะครับเด้อ
ไปเขาแถวรถ
ไฟเปิด
นี่เบิ่งน้ำเพิ่นให้ชัด
ล่มหอบไปไกล เบา
พูด
แสดงว่า
เบิ่งน้ำเพิ่นให้ชัดบ่ต้องไปแหนยาก
เพราะว่า บั้งไฟอยู่หลังเมฆคุ้มไล่ไล่
นั่นนั่นนั่น
อุ้ยเห็นเบิดได้เนาะ
เนื้อน้องเฮาเบิ่งใกล้
ออกแบบควรออก
ๆเบาบ่
สบายใจ
สบาย
ติดตามการเดินการเคลื่อนเริ่มขยับนะครับตามทิศทางลม
แต่บอกไปอยู่มันบ่ได้ราคาสร้างสบายใจเพิ่นว่า
กองคัสโนว่าหาปี
ดีบ่ขามาบ่เหยียบ400พุ่นล่ะ
ป่าขาวแจ้ง
มันบ่ลงเด้มันปลิวไปเรื่อย
มันไปคือหมู่ว่าน
มันไปทางขวาไปเลย
นะครับ
ครับ
วันโชว์ไปอีก
ไม่ได้ไปบ่ล่ะ
คนที่บางๆตลอดเด้อพี่น้องเบิ่งไปนับนะครับ
เออ
ว่าพื้นขาวๆใหญ่ๆหนา
ดับแม่ควน
ๆ150 บาท
เอ้า ควนดับแล้ว โอ้ย ยังไม่ติด
ไปครับแถวห้องนี่นะ
ตามมาให้เขา
ตามห้องนี่ครับเป็นสูง
เอ้ย
เขาเบิ่งน้ำหนอง
ลอยไปคือวาว
จองไปน้ำเนี่ยมันจะเด็กกลุ่มหนึ่งมันไหลผ่านกองอยู่นะครับ ตำแหน่งมันไว้170แล้ว
บางมึงนึงหันเดียวก็ไรจะได้คืนบ่
อ่ะ เอาพี่น้องเพิ่งไม่ต้องเป็นป่าแต่เพิ่งแทรกอยู่กับฝั่งขาวบางพี่น้อง
ราคาคือมันว่ากอะไรมึงได้แค่บาท
ลอยตามลมเคลื่อนตามลมติดตามการไหลย้อนตาบันสเตเดียม เป็นของรองรับ
จะได้ไล่บ่ละแม่บ้าง
โอ้ยมา
เอาเวลาในตอนนี้นะครับเวลาในตอนนี้200ผ่านไป สดใสซาบซ่า ความ ปวดหัว พี่น้องไปได้สบายมาก
ฟังได้การเดินทันไปแล้วนะครับ
ครับผม
การนะครับฟังคะแนนไปแล้ว
คอยโยกคอยเคลื่อนลดระดับลงมาเรื่อยๆ ติดลมเลยบาทครับ ติดลมประมาณราว240ผ่านไป
ปิวลอยไปคือว่าวนี่
ติดตั้ง การตก จุดตก ลอยเร็วๆปิวละล่อง
เบิ่งแต่ละปิวจนมาฮอดทีละเลยเฮาล่ะ
สดใสมากมาก70 70ไปกินน้ำแดงเป็นยัง สวยงามสวยงามสวยงามเป็นแต่เพื่อนเป็นเพื่อนกันเด้อ สวยงามแม่ แต่สีคนกินน้ำแดงอร่อย290ผ่านไป
190ผ่านไปครับ
จะให้ความสนใจน้ำนี่ลงพวกผมนี่ได้มอง ลงบกไก่เริ่มโยนแล้วเบอร์ที่ดีนะท่านเด้อคุณจะได้300นะครับนี่
อ้าว
เบิ้งนะครับ
เบิ้งนะครับเด้อมาเบิ้งเลยนะครับมันเป็นไปรับร่มกันแล้ว
นี่ทั้งควันนี่ท่านโยนแล้วต้องเบิ้ง
ใกล้ๆให้นะครับผมก็ไปนะครับเด้อ
ลมหายลม
ให้ความสนใจด้วย
ลมหายวันนี้
มันเป็นไปน้ำร่มตอนนี้เพิ่งจะได้20แบบไหนแบบไหนเราไปใกล้นี่เลยเลยนี่
เอาเลยได้
30ผ่านไป
ออกขวาจะไปกันได้
ได้ทุกคนไม่ต้องออกไปใช้ยากเลยนะเห็นเลยนะครับ
ครับผม
นี่ได้ชอบเลยนี่
หมวกเท่าไหร่ครับหมวก
40ผ่านไป สบายสบาย
ผ่านแล้วบ่
อยากเห็นให้ออกมาดู ไปมา50ผ่านไป
ผ่านอยู่หรอก
ชัดเจนเลย60 เปอร์เซ็นต์ภายในนะครับ
ได้
นี่สบายนะครับ
ได้
60ผ่านไป ตามลงมา เป็น365คะแนน
นะ
โอ้ยมาต่อไปน้ำลง
ล่มบ่นี่ล่มบ่นี่บ่มี
เร็วแห้ง
ล่มบ่มี
มาหอดนี่มันโยนเลยนะครับ